ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วได้เห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มขาหุ้นปฏิรูปพลังงานที่รวมตัวกันเดินขบวนนะคะเพื่อเรียกร้องให้ประชาชนสนใจประเด็นการปฏิรูปพลังงานค่ะแต่ว่าในช่วงกลางสัปดาห์ที่แล้วก็ถูกควบคุมตัวไป 11 คนในระหว่างที่เดินเท้าเพื่อที่ต้องการจะเข้ากรุงเทพมหานครจากจังหวัดสงขลาขณะนี้พวกเขาได้รับการปล่อยตัวไปแล้วนะคะแต่ว่าน่าสนใจว่าที่มาที่ไปของกลุ่มขาหุ้นปฏิรูปพลังงานจุดยืนในการเรียกร้องคืออะไรและที่ผ่านมาความเคลื่อนไหวของเขามีแนวทางอย่างไรค่ะติดตามรายงานจากคุณวิลาสินีสุภรสค่ะ
19 สิงหาคมเป็นวันนัดหมายของประชาชนที่รวมตัวกันในชื่อขาหุ้นปฏิรูปพลังงานที่หอนาฬิกาเทศบาลนครหาดใหญ่พวกเขาแสดงเจตนารมณ์ของการตัดสินใจเดินเท้าจากหาดใหญ่ถึงกรุงเทพมหานคร
เพื่อให้ความรู้กับประชาชนว่าทำไมต้องปฏิรูปพลังงาน และเป็นการแสดงข้อมูลเพื่อแสดงต่อคสช.คณะรัฐบาล และสภาปฏิรูปให้เห็นว่าข้อเสนอการปฏิรูปดังกล่าวเป็นเจตนารมณ์โดยแท้ของประชาชน
ข้อเสนอการปฏิรูปพลังงานเป็นเจตนารมณ์ของประชาชนกลุ่มนี้
คือเราเชิญตัวตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยเราบอกว่าขอให้หยุด
แต่ยังไม่ทันจะเริ่มต้นทหารจากมณฑลทหารบกที่ 42 ค่ายเสนานรงค์เข้าพบและเจรจาให้ยุติการเดินรณรงค์โดยอ้างเหตุผลการขัดกับกฎอัยการศึก 10:30 น.ขบวนรณรงค์เริ่มออกเดินโดยมีเป้าหมาย 1,400 กิโลเมตรสู่กรุงเทพมหานครคาดว่าจะใช้เวลาเดินกว่า 2 เดือนเพื่อทำความเข้าใจให้กับผู้คนระหว่างทางถึงความจำเป็นที่จะต้องปฏิรูปพลังงานทั้งระบบเพื่อประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ของประเทศ20 สิงหาคมเป็นวันที่ 2 ของการเดินของขาหุ้นปฏิรูปพลังงานการต่อรองเริ่มต้นขึ้นอีกครั้งขบวนถูกสกัดที่บริเวณแยกรัฐภูมิจังหวัดสงขลาทหารชี้แจงว่าหากเดินต่อจะหมายถึงการฝ่าฝืนกับประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 7 ซึ่งห้ามการชุมนุมทางการเมืองเกินกว่า 5 คนพร้อมสั่งให้ยุติกิจกรรมครั้งนี้ทันที
เกี่ยวข้องอันใดกับ
แต่ผู้ร่วมเดินรณรงค์ยังคงเดินหน้าแถลงการยอมถูกจับแต่เดินต่อโดยหวังที่จะให้ประชาชนตื่นตัวร่วมคิดแก้ปัญหาใหญ่ด้านพลังงานที่พวกเขาระบุว่าลำพังเพียงคสช.ไม่สามารถแก้ปัญหาได้อีกไม่กี่นาทีหลังจากนั้นผู้ร่วมขบวนจำนวน 11 คนถูกควบคุมตัวขึ้นรถไปที่มณฑลทหารเสนานรงค์
ครับผมเองขอเรียนเชิญท่านนะครับไปที่มณฑลทหารบกที่ 42 นะครับ
นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่านี่คือการแสดงความคิดเห็นของภาคประชาชนที่เป็นไปอย่างสงบ การอ้างอำนาจกฎอัยการศึกเข้าควบคุมตัวคนเหล่านี้จะขยายความขัดแย้งเพิ่มขึ้น ทันทีที่มีการควบคุมตัวผู้ร่วมรณรงค์ขาหุ้นปฏิรูปพลังงานทั้ง 11 คนถูกเผยแพร่คสช.ก็ถูกวิจารณ์ทั้งกระแสข่าวจากสื่อมวลชน มีการแสดงปฏิกิริยาจากเรื่องนี้โดยเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวทั้ง 11 คน Facebook แพทย์ชนบทได้โพสต์ข้อความให้กำลังใจนายแพทย์สุพัฒน์ หาสุวรรณกิจ หนึ่งในแกนนำขาหุ้นปฏิรูปพลังงานระบุการเดินครั้งนี้ไม่ใช่การขัดขืนคำสั่งคสช.ที่ต้องการให้บ้านเมืองสงบแต่ทำเพื่อจุดประกายสังคมให้ตระหนักและพิทักษ์สิทธิของตนเองมากขึ้นเช่นเดียวกับสมาคมนักกฎหมายสิทธิมนุษยชนและองค์กรเครือข่ายที่ได้ออกแถลงการณ์ในวันต่อมา เรียกร้องให้คสช.ยุติการคุกคามสิทธิเสรีภาพการแสดงออกของประชาชนซึ่งเป็นการละเมิดต่อพันธกรณีด้านสิทธิมนุษยชน นอกจากนั้นยังมีการจัดกิจกรรมไอซ์บาสเกตกลางมหานครเพื่อเรียกร้องให้คสช.เร่งปล่อยตัวทั้ง 11 คน หลังการถูกควบคุมตัวนานกว่า 4 วันแม่ทัพภาคที่ 4 เดินทางมาเจรจาให้ยุติการเคลื่อนไหวที่ขัดต่อกฎอัยการศึกโดยขอให้นำเรื่องที่ต้องการปฏิรูปเข้าสู่สภาปฏิรูปตามกระบวนการปฏิรูปประเทศที่คสช.วางไว้การเจรจาครั้งนี้ถือเป็นสัญญาลูกผู้ชายระหว่างทหารกับขาหุ้นปฏิรูปพลังงานทั้ง 11 คน หลังจากนั้นทั้งหมดจึงได้รับการปล่อยตัวในวันที่ 23 สิงหาคมแม้จะเป็นการถูกจำกัดอิสรภาพในระยะเวลาเพียงสั้นๆแต่กลับได้ปลุกกระแสการปฏิรูปพลังงานให้เกิดขึ้นในอีกหลายพื้นที่ วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน
เมื่อคืนที่ผ่านมาทหารได้เข้าไปเจรจากับตุดนาครศิลปินเพลงใต้นะคะที่ยังไม่ยอมยุติการเดินค่ะทหารก็ขอให้ยุตินะคะและขณะนี้เครือข่ายขาหุ้นปฏิรูปพลังงานก็ยอมยุติการเดินขบวนแล้วแต่บอกว่าจะเป็นการพักรบเพียงชั่วคราวเท่านั้นก่อนที่จะกลับมาเดินอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ค่ะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวของกลุ่มขาหุ้นปฏิรูปพลังงานนะคะที่พยายามจะเดินขบวนเรียกร้องจากภาคใต้มาที่กรุงเทพมหานครอีกด้านหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวของกลุ่มจับตาปฏิรูปพลังงานไทยที่เคลื่อนไหวกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและมีบางกลุ่มนะคะบางคนที่เป็นสมาชิกของกลุ่มก็ถูกควบคุมตัวไปค่ะ ถ้าดูเรื่องข้อเรียกร้องและจุดประสงค์ของสองกลุ่มดูเหมือนจะมีความคล้ายคลึงกันในหลายๆเรื่องนะคะที่ต้องการที่จะเรียกร้องต่อรัฐบาลให้ยุติการผูกขาดพลังงานโดยภาคเอกชนและต้องการที่จะให้นำไปสู่การปฏิรูปพลังงานอย่างแท้จริงแต่การเคลื่อนไหวของกลุ่มเหล่านี้ถูกมองว่าเกี่ยวข้องกับการเมืองติดตามรายงานจากคุณดวงดาวอิสุริยะค่ะ
ปลดถ่านหินออกจากแผน PDP สนับสนุนกฎหมายพลังงานหมุนเวียน เปลี่ยนระบบสัมปทานปิโตรเลียม ตั้งบริษัทน้ำมันแห่งชาติ และจัดโซนนิ่งระหว่างพื้นที่พลังงานกับพื้นที่อาหารและท่องเที่ยว คือ 5 ข้อเรียกร้องของกลุ่มขาหุ้นปฏิรูปพลังงาน พวกเขาเลือกผลักดันข้อเรียกร้องเหล่านี้ ผ่านกิจกรรมเดินเท้ารณรงค์และจัดเวทีพูดคุยในพื้นที่ต่างๆ โดยเชื่อว่านี่จะช่วยให้ข้อเท็จจริงเรื่องพลังงานเป็นที่รับรู้ของสาธารณะ และเพื่อเป็นข้อมูลให้กับการเตรียมการปฏิรูปพลังงานของรัฐบาลใหม่ แต่สำหรับคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.กิจกรรมนี้ได้ขัดประกาศคสช.ฉบับที่ 7 ที่ห้ามชุมนุมทางการเมืองเกิน 5 คน เช่นเดียวกับกิจกรรมของกลุ่มจับตาปฏิรูปพลังงานไทย ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเมื่อวานนี้ แม้ทั้งสองกลุ่มจะยืนยันในเจตนาว่าไม่ได้มีการเมืองแอบแฝง แต่ในมุมกฎหมาย นักกฎหมายมองว่าขึ้นอยู่กับการตีความ
ไอ้คำว่าการเมืองก็ต้องดูครับว่า การเมืองเนี่ยมันแคบหรือกว้าง
ค่ะ
คือถ้าพูดในมุมกว้างเนี่ยนะครับ มันก็ทุกอย่างมันก็การเมืองทั้งนั้นนะครับ
อืม
ต้องเป็นการชุมนุมเกิน5คนที่มีจุดมุ่งหมายให้เกิดผลในทางการเมือง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ต้องดูนะว่าให้เกิดผลในทางการเมืองแปลว่าอะไร ถ้าแปลว่าให้ ผู้ที่ดูแลในกิจการต่างๆในด้านการเมือง คือคนที่บริหารราชการบ้านเมืองอยู่นะครับ ต้องมากระทำการอันหนึ่งอันใด
ค่ะ
แบบนี้เนี่ยมันก็เข้าข่ายเป็นการชุมนุมทางการเมืองถูกไหมครับ
อืมค่ะ
อันนี้คือมองแบบกว้างนะครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าเกิดคำสั่ง
ค่ะ
บอกว่า5คน
ค่ะ
ที่มุ่งหวังหรือว่าหวังผลทางการเมืองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็เดินคนหนึ่งสองคนเนี่ย ไปใช้ประกาศฉบับนี้ไม่ได้
ค่ะ
แต่จะอาจจะไปใช้ประกาศฉบับอื่นนะครับ แม้กระทั่งใช้รัฐธรรมนูญเพราะว่าถ้าตามมาตรา 44 เนี่ย ในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว 57 เนี่ยนะครับคสช.ทำยังไงก็ได้ คนเดียวจะเดิน
อืม
สองคนจะเดินไงก็คสช.ก็ดำเนินการได้หมดนะครับ เพราะว่า ถ้ามีเหตุจำเป็นเพื่อความมั่นคงเพื่ออะไรเนี่ยก็ทำได้หมดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ
ส่วนกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าสมาชิกกลุ่มขาหุ้นปฏิรูปพลังงาน และกลุ่มจับตาปฏิรูปพลังงานไทยบางคน เคยมีบทบาทร่วมเคลื่อนไหวกับกลุ่มการเมืองในประเด็นพลังงาน นักกฎหมายเห็นว่าหากบุคคลเหล่านั้นไม่เคยถูกคำสั่งห้ามเคลื่อนไหวทางการเมืองจากศาลหรือคสช.ก็ไม่น่าจะเป็นเหตุผลให้ถูกควบคุมตัว เครือข่ายประชาชนที่เคลื่อนไหวเรียกร้องให้มีการปฏิรูปพลังงาน ยืนยันจะเดินหน้าตามเจตนารมณ์เดิมแม้จะมีกระบวนการปฏิรูปรออยู่ข้างหน้า ด้วยเพราะไม่เชื่อมั่นในการบริหารงานด้านพลังงานของคสช.
ประกอบกับทิศทางพลังงานที่คสช.ย้ำเสมอเกี่ยวกับการเดินหน้าแผน PDP ขณะที่หลายนโยบายพลังงานของคสช.ก็สอดคล้องกับข้อเสนอของกลุ่มปฏิรูปพลังงานเพื่อความยั่งยืนที่นำโดยนายปิยสวัสดิ์ อมรนันท์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ส่วนการปฏิรูปตามรถแมพของคสช.แม้ก่อนหน้านี้จะเคยเป็นหนึ่งในความหวังของภาคประชาชนแต่เมื่อเห็นรายชื่อคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.ด้านพลังงานที่3ใน7เป็นอดีตผู้ว่าปตท.และอดีตผู้ว่าการการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยก็ยิ่งทำให้อุณหภูมิการเคลื่อนไหวของเครือข่ายประชาชนด้านพลังงานคุกรุ่นมากขึ้นจากความไม่ไว้วางใจ ไม่อยากให้เกิดการปลุกระดมอีกฝ่ายหนึ่งก็ยืนยันเจตนารมณ์ที่อยากจะทำกิจกรรม อันนี้ถ้าจะพบกันครึ่งทางเนี่ยแต่ละฝ่ายควรจะต้องทำยังไงคะ
คือผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการพบกันครึ่งทางนะครับ
ค่ะ
แต่มันต้องมองร่วมกันอย่างนี้ครับว่า ฝ่ายหนึ่งอยากทำกิจกรรมอีกฝ่ายหนึ่งก็น่าจะพิจารณาการทำกิจกรรมนั้น
ค่ะ
ทีนี้ถ้าฝ่ายที่พิจารณาการทำกิจกรรมนั้นเนี่ย ไม่ประสงค์จะให้เป็นการชุมนุมกันบนท้องถนน
ค่ะ
หรือเป็นลักษณะเหมือนกับ อธิบายไม่ได้ว่าปลุกระดมหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ก็ควรจะได้จัดสถานที่ให้ทำกิจกรรม หรือ ให้ทำข้อเสนอการทำกิจกรรมมาและพิจารณาตามข้อเสนอนั้น ถ้าว่าจะมีการชุมนุมกันในบางสถานที่แต่ไม่มีการว่ากล่าวให้ร้าย หรือปลุกปั่นยุยงอะไรเนี่ยมันก็น่าจะทำได้ถูกไหมครับ
เงื่อนไขที่ยอมรับได้ของทั้งสองฝ่ายเพื่อให้เกิดกิจกรรมสร้างความรู้ด้านนโยบายพลังงานอาจยังไม่เกิดขึ้นในเวลานี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคือการต้องระงับเวทีสาธารณะประเด็นพลังงานในระดับพื้นที่ที่ภาคประชาชนสองกลุ่มนี้พยายามหยิบยกให้เป็นประเด็นทางสังคม ดวงดาวอิสุริยะ ThaiPBS รายงาน
ขณะนี้สมาชิกเครือข่ายกลุ่มปฏิรูปพลังงานไทย 8 คนยังถูกควบคุมตัวอยู่นะคะหลังจากการชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิโดยทหารที่ควบคุมตัวไประบุว่าเป็นการละเมิดกฎอัยการศึกและเป็นการฝืนคำสั่งของคสช.ค่ะหนึ่งในคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่าการกักตัวทั้ง 8 คนไว้อาจจะเข้าข่ายการละเมิดรัฐธรรมนูญชั่วคราวและคนกลุ่มนี้ไม่ได้มีเจตนาทางการเมืองค่ะ เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวนายวีระ สมความคิดที่ร่วมเดินรณรงค์ปฏิรูปพลังงานบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ กลุ่มที่เรียกตนเองว่ากลุ่มจับตาปฏิรูปพลังงานไทยมีนางสาวบุญยืนสิริธรรมนายอิทธบูรณ์อ้นวงศาและสมาชิกในกลุ่มรวม 8 คนถูกควบคุมตัวตามความผิดฝ่าฝืนกฎอัยการศึกและขัดคำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ชุมนุมเกิน 5 คนขึ้นไป บ่ายวันนี้นายนิติธรล้ำเหลือทนายความพร้อมด้วยนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเดินทางเข้าไปเยี่ยมผู้ที่ถูกกักตัวที่กองปราบปราม นายแพทย์นิรันดร์กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติระบุว่าผู้ที่ถูกกักตัวทั้ง8คนไม่ใช่กลุ่มการเมืองที่เคลื่อนไหวต่อต้านคสช.แต่เป็นกลุ่มที่เคลื่อนไหวเรื่องการปฏิรูปด้านพลังงานคสช.ควรที่จะรับฟังและการกักตัวอาจละเมิดสิทธิรัฐธรรมนูญชั่วคราวกรณีให้สิทธิประชาชนแสดงความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ
สิทธิความเป็นพลเมืองและสิทธิทางการเมืองซึ่งอยู่ภายใต้ขอบเขต นะฮะในเรื่องสิทธิก็คือการชุมนุมหรือการแสดงเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องมีอยู่กับสังคมไทยงั้นการจัดการตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางคสช.หรือว่ารัฐบาลใหม่หรือหน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องเนี่ยต้องแยกให้ออกระหว่างการใช้กฎอัยการศึกนะครับที่จะจัดการกับเรื่องปัญหาความรุนแรงในการเมืองกับใช้แนวทางในเรื่องของการปรองดองหรือสมานฉันท์
ขณะนี้ทหารอยู่ระหว่างการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานก่อนที่จะพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาหากเข้าข่ายความผิดจะแจ้งความดำเนินคดีถ้าครบ7วันยังไม่มีการแจ้งข้อหาก็จะปล่อยตัวทั้งหมดค่ะ